สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ แวะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องผมนะครับ ก็วันนี้ ได้พบกันในเช้าของวันหยุดนะครับ ก็ว่าจะพาทุกท่านนะครับ มาจัดการเจ้าตัวร้ายในแปลงนาของเกษตรกรนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็คือเจ้าตัวหนอนใบขาวหนอนม้วนใบครับ ที่เข้าทำลายต้นข้าวในช่วงที่กำลังจะ ติดผลผลิตนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราหว่านปุ๋ยไปสักพักหนึ่งเนาะก็จะทำให้ใบข้าวเนี่ยมีความสดใสมีความสดชื่นขึ้นมา หลังจากที่ได้กินปุ๋ย แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือ เจ้าตัวหนอนครับเข้าทำลายครับผม ฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะ ชวนทุกท่านนะครับ มาติดตามดูการจัดการกับเจ้าหนอนนะครับ มาช่วยกันทำลายเจ้าหนอนกันครับผม เรามาชมกันครับว่า เจ้าลักษณะของหนอนม้วนใบหนอนใบขาวหรือหนอนที่มันมาทำลายต้นข้าวนั้นเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ นี่คือการที่ มันไปซ่อนตัวอยู่ในใบข้าวตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับข้าวที่มี ช่วงรอการเก็บเกี่ยวนะครับ ตอนนี้กล้องผมอาจจะไม่โฟกัสนะครับแต่จริงๆแล้วที่ขาวๆอยู่ตรงนี้คือ โดนทำลายแล้วนะครับ โดนกัดกินแล้ว ถ้าเราปล่อยไว้นะครับ ถึงช่วงหนึ่งเนี่ย อาจจะทำให้ไปถึงโคลนของต้นข้าวได้เลย ดูครับความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ จากนาข้าวที่ มีความหวังว่าจะได้ ผลผลิตที่เต็มๆนะครับ แต่มองดูความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ ที่เป็นหลุมๆตรงนี้นะครับ ก็คือ โดนเขาเล่นงานครับ แหลกลานหมดเลย ตอนแรกก็มีแค่กระจุกเดียวครับ ไม่ได้สนใจว่าจะ ซ่อมแซมอะไรกับเขาหรอก แต่พอโดนเล่นงานหนักๆมาแล้ว โห เอาเรื่องเหมือนกันครับผม ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้มันก็ มีแต่ผลเสีย ครับผมในตอนนี้ ที่มาช่วยกำจัดเจ้าหนอนร้ายนะครับ ก็กำลังกำหนดเส้นทางการบินอยู่นะครับตอนนี้
กำหนดแนวของเส้นทางบินบนแผนที่แล้ว กำหนดจุดแนวเส้นสิ่งกีดขวาง
เราจะใช้2ส่วนผสมด้วยกันนะครับ ระหว่างเจ้า กำจัดหนอนร้ายแล้วก็ตัวปุ๋ยนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยทางใบ ที่ทางทีมงานของ นักบินได้จัดมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะ สัมภาษณ์พี่ท่านอยู่นะครับ เผื่อมีโอกาสในโซนใกล้เคียงจะได้ปรึกษาเพื่อมาใช้งาน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์อ้น
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมสารอนศรีวงศานะครับนะหรือว่าจอยบึงกาฬครับ
อ๋อ ครับ
เมื่อนี้ทีมงาน บริษัทซักเซสมอพร้อมปุ๋ยทรานส์ฟอร์มกับ อาจารย์สุเทพนักบินนะครับ ผมกำลัง มาแปลงอยู่ครับพร้อมทีมงานโดรนเขามาบินสองคนนี่แหละว่าทีมงานก็ได้ <laughs> ครับ
สองคนก็เป็นทีมงานได้พี่น้องเลย
โดรนตัวนี้สำหรับใส่บินปุ๋ยครับ ปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยน้ำครับ แต่ว่ามื้อนี้ทาง ท่านครูเนาะเกษตรกรเพิ่นต้องการอยากให้ใส่ ยาฆ่าแมลงลงไปก็ใส่ได้อยู่ครับยกเว้นผู้ที่ดอนครับมันแห้งโพดครับผมเอากับผสมลงไปเป็นการฉีดพ่นนะครับต่อไรถ้าเป็นปุ๋ยของผมเองก็หน้าเขาก็ไรละ300ครับเบ็ดเสร็จทุกอย่างก็เป็นสวนยาง350ครับสวนปาล์มสวนมะพร้าว350ครับ
อื
สวนมันสวนอ้อย300ครับเพราะว่าเขาจะบินตามละปริมาณ
ม
ปุ๋ยที่เขาใส่มันก็สิเจือจางกว่ากันครับ
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมอย่างหนึ่งครับถ้าผสมปุ๋ยของผมไปแล้วเนี่ย ขออนุญาตไปเอาปุ๋ยมาก่อนครับ ปกติปุ๋ยทรานส์ฟอร์มของเราเนี่ยครับสูตรหนึ่งนี่ทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่ง แล้วก็มีสูตร2สูตร3นะครับแล้ว NPK ตัวนี้ใส่บำรุงรากใบนะครับลำต้นนะครับ ตัวนี้ปุ๋ยของเรานี่ มันจะมีปริมาณที่เข้มข้นนะครับถ้าใส่ลงไปแล้วคือข้าวเฮานี่จะขาดน้ำบ่ได้ครับถ้าขาดน้ำก็คือเหลืองเลยน้ำเอาหลายที่สุดครับ หน้าน้ำท่วมก็ได้ครับขอว่าให้ใบข้าวโพดจัก2ข้อมือ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ปุ๋ยนะปุ๋ยซื้อไว้ไหนก็ไอ
ปุ๋ยทรานส์ฟอร์มครับทรานส์ฟอร์มหนึ่งครับทรานส์ฟอร์ม
ปุ๋ยทานฟอร์ม ตัวนี้มีส่วนประกอบที่สำคัญคืออะไรช่วยอะไรได้บ้าง
ตัวนี้บำรุงรากกับใบครับระยะแรก เริ่มแรกนะครับระยะเริ่มแรกแตกต้นแตกกอนะครับเราต้องใส่
อ๋อ ถ้าหน้าเขาได้สันครับ
นี่แหละครับหน้าเขาแล้วนะครับนี่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าพวกยางเขาก็ใส่ เขาก็ใส่อีกสูตรหนึ่ง มันก็มีหลายอย่างอยู่ครับ เอาต้องเอาสิ เป็นการปรุงแล้วก็ผสมครับตัวนี้ครับ NPK ทั้งหลังนี่ครับเสริมที่ยางครับเร่งน้ำยางครับผม
อ๋อ
มันก็มี NPK ทั้งหน้าก็มี NPK ทั้งหลังก็มี
6620
ครับตัวนี้ครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ แล้วก็เขามีสารจับใบตัวนี้ครับ เป็น ที่มาจากทางนอกครับ ของเครือข่ายบริษัทเราครับ ผม สารจับใบตัวนี้ครับ มันจะทำหน้าที่
Power Jump
นำพาปุ๋ย ตัวนี้ครับ แล้วกับน้ำเข้าไปใน
ครับผม
ใบของพืช โดยบ่ต้องรอให้ใบปากใบอานะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี่เกษตรกรเนาะเข้าใจว่าการฉีดพ่นฉีดปุ๋ยฉีดหยังก็ต้องฉีด ช่วงเช้าที่ว่าให้ ปากใบมันอาแต่ตัวนี้บ่จะมีผลปานใดครับคันเอาอุณหภูมิมาถึง 38 องศาครับ มันจะซึมเข้าไปภายใน5 นาทีครับพาปุ๋ยพาน้ำเข้าไปเลยครับผม ครับ
เสียคุ้มค่าหลายๆอีหลีเนาะครับเนาะสำหรับการมาบิน
แม่น
ต่อไร่ต่อไร่ที่พี่น้องเกษตรกรทางบ้านเฮาสนใจนะครับ
ครับผม เพิ่มลดต้นทุนเพิ่มผลการผลิตครับผม ซุมื้อนี้นอกจากเฮามีนวัตกรรมทางปุ๋ยแล้วเฮาก็มีเทคโนโลยีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับผม
ครับผม
ครับ
และพื้นที่ที่ให้บริการครับ สมมุติว่าพี่นี่เนาะอยู่ตั้งบึงกาฬเนาะครับเนาะ
แม่น
ไกลเติบอยู่เด้
ครับผม
แล่นไปไกลได้ส่ำใดบัดนี้ครับ ไปฮอดไสเนาะจักกิโลเนาะระยะทางที่ไปบริการให้
ผม สามารถข้ามจังหวัดได้ถ้ามันอยู่ในพื้นที่ที่ว่ามันผมไปแล้วเทื่อนึงมันคุ้มจังซี่
ครับผม
ยิ่งเป็นร้อยไร่ยิ่งดีถ้าผมสามารถมาปักหลักได้นะ
อ๋อก็แล้วแต่พื้นที่เนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่าตัวนี้เขาขอกันเป็นเขตพิเศษเพราะว่ามันไกล
ครับ
ถ้ามัน30-40ไร่นี่โอเคก็ตามใจเกษตรกรได้อยู่ครับ
ฝากแหน่อ้ายถ้าเกิดมีผู้สนใจครับอยากติดต่อทางช่องใดได้แหน่ฮึ
ถ้าสนใจก็ทักแชทมาครับทาง Facebook ครับสาธรศรีวงศานะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
สาธรศรีวงศานะครับเป็นภาษาไทยบ่หรือเป็นภาษาอังกฤษครับ
หรือว่า เป็นภาษาอังกฤษครับถ้าเป็นไลน์ก็0653288361ครับ
เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
เมื่อกี้นี่มันต้นไม้ครับ
อ๋อ
54.4 ความเร็ว
นั่นต้นไม้
ระยะมันพอเจอพอดี
4.8
ครับ เพราะมันนกโต ตอนนี้กำลังควบคุมนะครับพี่เพิ่นกำลัง control ในการบินอยู่ มาแล้วครับ ตอนนี้น้องโดรนบินกลับมาแล้วครับ น่ารักมาก สวย